ส่วนทุ่นนะฮะ ทุ่น พี่เลือกใช้ทุ่นที่มันเล็กๆหน่อย แบบนี้ก็ได้ เวลาเราใช้พี่ดู มันไม่ต้องมีตะกั่วไม่ต้องมีอะไรเลยมีแค่ ลูกหมุน ต็อปเปอร์ตัวเสียบทุ่น พี่ดู เวลามันลงน้ำ ทุ่นจะตั้งเลย ไม่ต้องใช้ตะกั่วใช้ อะไรแต่พอเวลาเราตกลังอ่ะเราก็จะดึงสายเมนเราเนี่ยลงมาแล้วทุ่นมันจะกดลงมันเอง เวลาปลาชนมันก็จะตอกลงจึ๊กเวลาปลากินมันก็ยกปั๊บอย่างนี้เลย โอเค
โอเคเลยใช่ไหม
ขึ้นสีแดงยัง
ขึ้นแล้ว
ตัวเบ็ดที่ผมใช้อยู่บ่อยๆนะครับจะเป็น เบอร์สี่เบอร์ห้า นะครับแต่ถ้าแบบตั้งใจจะไปสั่งจริงใช้เบอร์หกเบอร์เจ็ด ลูกหมุนนะครับลูกหมุนใช้ตัวแค่นี้ นะครับลูกหมุนใช้ตัวเล็กหน่อย ส่วนเหยื่อ ก่อนตก ผสมแบบนี้นะครับผสมให้มันเป็น ออกฝุ่นๆหน่อย นี่ผสมแล้วผสมน้ำแล้วนะ เอาพอชื้นๆก่อนเราตก แล้วบีบเข้าไปแบบนี้ บีบไปครั้งเดียวพอ บีบหัวบีบท้ายนะครับ บีบแน่นๆหน่อยนะครับ แบบนี้ เราตกแบบนี้เราตกแบบเผื่ออ่อย เวลามันลงน้ำไปพี่ดูมันจะแตกตัวออก เห็นไหม นะ
สวย
เห็นไหม
เห็น
เนี่ยครับมันจะแตกตัวออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วมันจะโผล่แต่เบ็ด นี่ตกแบบล้างนะครับ ลูกหมุนตัวเล็กนะครับ อ่ะพอก่อน ตัวเบ็ดที่แนะนำให้ใช้นะครับ พี่ลองไปหาซื้อดูยี่ห้อนี้ พวกนี้ ถ้าถ้าแบบนี้มันไม่มีเงี้ยง ถ้าตัวนี้มีเงี้ยง นะ พวกนี้ไม่มีเงี้ยง พวกไร้เงี้ยง